สวัสดีจ้า วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมซากุระกันจ้า นี่คือหนู นี่คือหนูนะคะ ตรงกลางเนี่ย เนี่ย แล้วก็ตรงนี้คือเพื่อน อันนี้คือพี่ค่ะ หยุดไปก่อนนะ ให้พี่กับเพื่อนคุยคุยกันก่อน น้องจะมาบอกนะ นี่มันจะมีรถให้หนึ่งคัน แล้วก็มีบ้านให้หนึ่งหลัง นี่คุยกับเพื่อนได้ด้วยนะ คือแต่ว่าหนูไม่คุยหนูจะจับมือเดินเล่น นี่ค่ะ สวยงามปะ คือแบบแล้วสิแล้วขอโทษนะ เล่นได้อีกไม่นาน วันนี้เราจะไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ต นี่จ้า วันนี้นะคะ เล็กๆก่อน ไม่กี่นาทีนะ ซื้อของแท็กซี่ ทีนี้ นี่ กันพอเลย ก็เดี๋ยว
ไปไปกินข้าว เสร็จยัง
เราไป เล่น นะ แค่นี้แหละ ไปแล้ว